ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้เรามี 9 วิธีสอนลูกออมเงิน วิธีเก็บเงินในสมัยนี้อาจจะหาอ่านได้ง่ายๆจากหลายๆที่ แต่วิธีที่ได้ผลคือการค่อยๆปลูกฝังให้เด็กรู้จักคุณค่าของเงินตั้งแต่อายุยังน้อย และนี่คือ 9 วิธีการสอนลูกเก็บเงินที่ดี เด็กๆสามารถต่อยอดไปใช้ได้ตลอดชีวิต วางแผนการเงินในอนาคตให้ลูกอย่างมั่นคง จะมีวิธีอะไรบ้าง 1. อย่าแก้ปัญหาให้ หนึ่งในปัญหาสุดคลาสสิกของการตามแก้ปัญหาให้ลูก โดยไม่เคยปล่อยให้ลูกลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองเลย คือตัวอย่างของพ่อแม่รังแกฉันที่แท้จริง ซึ่งจะสร้างนิสัยที่ผิดๆในระยะยาวได้ โดยเฉพาะด้านการใช้เงินที่หวังพึ่งคนอื่นตลอดเวลา และไม่รู้จักคุณค่าของเงิน เพราะคิดว่ายังไงก็มีพ่อแม่ช่วยตลอดเวลาอยู่แล้ว 2. คอยเตือนเรื่องหนี้ ปัญหาใหญ่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเงินคือหนี้ การไม่มีเงินนั้นสามารถหาได้และยังมีโอกาสตั้งต้นใหม่ แต่การเป็นหนี้นั้นจะทำให้เงินที่หามาได้เท่าไหร่ ก็จะต้องหมดไปกับการใช้หนี้ ทำให้ยากต่อการสร้างตัว ดังนั้นการเตือนเรื่องหนี้ให้ลูกรู้ถึงความน่ากลัวของมันจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น 3. การสอนให้รู้จักการทำงบเบื้องต้น การจัดสรรงบเป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยให้ลูกมีวินัยในการใช้จ่ายเงิน เช่นงบในการใช้จ่ายด้านการกิน งบในการซื้อของเล่น และดูแลจัดสรรการใช้เงินให้อยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้ เพื่อสร้างนิสัยการใช้เงินอย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ 4. สอนให้ลูกรู้จักการให้ การสอนให้ลูกรู้จักการให้และแบ่งปันบ้าง เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเงิน ที่ไม่ใช่แค่การซื้อความสุขให้ตัวเอง แต่เงินยังสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้อีกด้วย ยิ่งมีมากก็จะช่วยคนอื่นได้อีกมาก 5. สอนให้ลงทุนเป็น การอยู่เฉยๆไม่สามารถทำให้เงินงอกเงยขึ้นมาได้เอง แต่การลงทุน สามารถต่อยอดเงินก้อนนั้นๆได้ อาจจะยังไม่ถึงขั้นให้ลูกรู้จักขายของทำธุรกิจใหญ่โตอะไร อาจเริ่มต้น การให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนที่สนุกๆ เด็กน้อยเข้าใจง่าย เช่นการเล่นบทบาทสมมุติ หรือบอร์ดเกมที่เกี่ยวกับการลงทุนสำหรับเด็ก 6. การสอนเรียนรู้เรื่องการออม การเก็บเงินถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เหมือนคำกล่าวที่ว่ารายรับอาจจะไม่สำคัญเท่ากับรายจ่าย เพราะแม้จะหาได้มาก แต่ถ้าใช้มากก็ไม่เหลือเก็บ การมีกระปุกออมสินไว้ในบ้านไม่ใช่เรื่องที่เชยเลย เพราะยิ่งลูกคุณออมเงินได้เร็วเท่าไหร่ อนาคตจะยิ่งมีเงินเก็บมากขึ้นเท่านั้น 7. สอนให้รู้จักมีเป้าหมาย การเก็บเงินนั้นสิ่งกระตุ้นที่ดีที่สุด คือเป้าหมาย หากเก็บเงินแต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร หรือไม่รู้ว่าจะเก็บไปเพื่ออะไร สักวันความมุ่งมั่นนั้นก็จะหมดลง คุณควรจะสอนลูกให้มีเป้าหมาย และมองไปถึงอนาคตว่าการใช้เงินเป็นนั้นส่งผลดีอย่างไร 8. สอนให้เรียนรู้ที่จะทำงานอย่างทุ่มเท เพราะไม่มีอะไรในโลกได้มาฟรีๆ ทุกสิ่งต้องมีการลงแรงทั้งนั้น การทำงานอย่างทุ่มเทในทุกๆเรื่องย่อมดีกว่าการทำแบบทิ้งๆขว้างๆ การเก็บเงินก็เช่นกัน หากจะให้ได้ผลก็ต้องทำทุกอย่างทุ่มเทและตั้งใจจริง 9. เงินและความสุข เงินอาจซื้อความสุขได้ก็จริง แต่เงินไม่ใช่ทุกอย่างของความสุข บางครั้งความสุขก็สามารถหาได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเงิน คุณจึงควรสอนลูกให้รู้จัก สมดุลระหว่างการมีเงินและความสุข การใช้เงินเพื่อซื้อความสุขบ้าง หรือการเรียนรู้ความสุขบางอย่างก็ไม่ต้องใช้เงิน จะทำให้ลูกของคุณเก็บเงินได้อย่างมีความสุข และไม่เครียดหรือหมกมุ่นกับตัวเลขในบัญชีจนเกินพอดี ธรรมะขอบคุณครับ